ใหญ่ค่ะ บักนาวใหญ่ พี่น้องขาอุ้ยหน่วยบักใหญ่ โอนต้นเอ็นเต้นอยู่ ดกหลายค่ะ ปีนี้ดกหลาย โอนต้นเอ็นเต้นอยู่เพียมะนาวใหญ่ เพื่อนๆค่ะ แต่แซงนี่ก็มีเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทั้งนี้มีเป็นสิบผู้หรอค่ะเนี่ย เพื่อนค่ะแซงเดียว หน่วยบักใหญ่เพียมีแต่หน่วยจังเสียกินบ่เบิดค่ะ กินบ่เบิด หน่วยโอนโตนเอ็นเต็นอยู่จังเสียเพื่อนๆค่ะบักนาวใหญ่ อันนี้ก็คุณแม่ปลูกไว้อีกคือเก่าบักนาวใหญ่โอนโตนเอ็นเต้นอยู่เนาะเพื่อนๆบีบหน่วยเดียวนี่โอ้ยได้ขวดหนึ่งกิโลหนึ่งอะโลดหน่วยหนึ่งนี่กิโลหนึ่งค่ะ หน่วยหนึ่งนี่กิโลหนึ่งก็เอามาฝากมาต้อนเพื่อนๆเนาะหาผู้ใดกำลังสิส้มปากส้มแขวเห็นบักนาวบีบจวดจวดต้นเพิ่นค่ะนี่ต้นเพิ่นทางนั้นก็มีอยู่แต่ทางนี้บ่ดกทางหัวเพิ่นสิบ่ดกปานใดค่ะทางหัวสิมีสองสองหน่วยสามหน่วยค่ะ เพื่อนๆค่ะทั้งทั้งหัวสิมีสองสามหน่วยบ่ดกปานใดแต่เพิ่นสิดกทางในบ้านทางในเรือนเพิ่นสิดกค่ะ เพื่อนๆโอ้กับบรรยากาศราบรื่นชมชื่น สดชื่นแจ่มใส หาเบิ่งแต่ต้นไม้ต้นไหลนี่ละเนาะบ้านบ้านเฮามีอันใดก็ภูมิใจ บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีอันใดก็ภูมิใจอันนั้นหม้องหากบหาเขียดหม้องหากบหาเขียดค่ะเนี่ย เพื่อนๆข้างบ้านยายเอริซเด้อมีแต่บ่อปลารอบ่ออาหารรอบบ้าน เพื่อนๆค่ะ กบเขียดเป็นตาอยู่ดีบ่หมู่เจ้าว่าหลายเนาะสวัสดี